นักนักขันตานิปุรักขิวาอาคูบันทะพลามหากะวาสุนังวาสโวเสโทสักโก สักโกปาปุรินทโททัสเสเตทัสเสทากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโนยสัสสิโนโมทะมนะภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังอะถาคูสหภูเทวะชะมะอังคลาอธิลาราโชโตอุมมาปุผาทิสโนวารุณาสสะธัมมาจะ อันจุตาจะอเนชกาสูเลยะสุริยะอาคูอาคูสวัสเสสิโนทัสเสเตทัสเสทากายาสัพเพนานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโนยสัสเสโนโมทะมนะอภิกมุงภิกุนังสาวิติงวนัง สมานะมหาสามนะมานุสามานุสตมาขีทาปทูปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาทาคูหระยรุเทวะเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคะมหาปาราคาอาคูเทวะยสัสสิโนทัสเสเตทัสเสทากายาสัพเพมะนันทวิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันทะมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทะมานะอภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังสุกาการุมาอรุณาอาคูเวคะทะนานาสาสสหะโอทาตันจะคาปาโมคาอาคูเทววิจักขณา สัทธามันตาหาหาระคชามิสากายะจัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสสติทัสเสเตทัสเสทากายาสัพเพนานะวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเขมิเขมิยาดุสิตายามากัตถกายะจสัสสิโนลัมพิตปาลามะเสทาโชตินามะจะอสวานิมมานะรติโนอาคูอะถาคูปะระนิมมิตาทัสเสเตทัสเสทากายาสัพเพนานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนะอภิกาบุงภิกขุนังสามิติงวนังสัตสัพเทเตเทวนิกายาสัพเพนานวันติโนนานามันวะเจยะอาคันชุงเจชันเจทัสสาสหะปวุฒชาติมังคิลังโอคะตินตะมหาสารนังทักเขโม ทักเขโมมตะรังนาคังจันทังวะอสิตาตินังสุรัมมาปรัมมัตจะปุนตาอิทธิมันโตสหะสนันกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัส สหสพรัมมโรกานังนะนามพรัมทิติทติอุปอุปปันโนชุติมันโตพิมมายะพิมมากายโยยสัสสุโสสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกะขวะสันติโนเตสัจจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะสรัมมะเกมระเสนาอภิกะกากามิปัสสะหัตกันหัสสะมัทธิยังเอถะคันทะพันธราวาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัฏหามหาเสนากันหะเสนางอเปสามิสยิ ปาตินาตมะหาหันจะสรังกันวานะเทระรังยะถาปวุสโกเงโคยะถะนะยันโตสวิชุโก ตถาสะตถาโสปัจจุวาวันติ สังกุโทอาสะยังวเสตัจจะสัพพังอภิยายัง วะวัคคิกเวจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัมปะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตราเคหิปะกมุงเนสเนสังลัมโปปิอิชยุงสัพเพวิชาตสังคมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสวเกเตชะเสนุสา หก เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภรานาสียังวิหารติอิสิปตนีโนคาทเยตันระโขภควาปัญจวิขเยภิกขุอมันเตเทวเมภิกขเวกันตาปัปพะชิเตนะเสวิตัมโพจายังกาเมสุกามะสุขังลิกานุโยโคหิหิโนคัมโปโปชุจานิโกอะระริโยอนัตตสัติหิโตโย จายังอัตตกิยา มานานุโกโคทุโขอนิโยโยอนัตตสิโกเอตะเทวะขาภุอุโพพัตโตอนุคัมปะคัมมะมัญชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกะวรณีอุปาสามายะอภิญญายะสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัญชิมาตติทาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญาโยสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัคคติกโยมังโคเสถาเสถานินางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัญชิมาปฏิปทาตถาคณเตอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายังนายะสังวัตติอิทังโขปะเนภิกขเวทุกขังอริสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรัมปิทุกขังโสกาปริเทโวทุกขาโทมนัสปุสปิสุขาอปิเยหิสัปปาโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนะ นะกติตปิทุกขังสกิเตนะปัญจุปาทานคตาทุกขา อิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริสัจจังญาณังตัณหาโปโนปวิภานันทิราคะสะเครัตนารับตันทิเนเสทนินางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสเสวะตัณหานายะอเสวาวิโยโคราโคปฏิสันสปฏินิสโกมุตติอนันโยโยอนะละอนโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมังโขเสยทินังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมามันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพ อนานุสสติส อนานุสุเตเมธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปทินังทุกขังอริยสัจจังปริยัญเยยันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสติธัมเมสุจักขุปปาทิปยังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปทินังทุกขังอริยสัจปริยันเมภิกขเวบุพเพอนานุสตินุสติเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันสุสโตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขอทินังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหะ ตัมพันธิเมภิกขเวบุพเพอนันสโตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปทินังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเทเม ภิกขเวบุพเพอนันสุตโมธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันเตเมภิกขเวบุพเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปาทินังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจ สัจจิกาตัมตัมพันติเมภิกขเวบุพเพอเนนุเส นุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปาทินังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามิปาทิปทาอริยสัจจังสัตติโตเมภิกขเวบุพเพอนานุสัจสุเตมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกตังโขปทินังทุกขานิโรคมานินีปฏิตามนาอริยสัจจังภเวตัมทิติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปทินังทุกขานีตัวคามินีปรินาอริยสัจจังภาวิตัมมิเมภิกขเวบุพเพอนาตสุโตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวา ยาวากิวันเมเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริปันทะทเวสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวานังภิกขเวสะทะเวเกโลโกสสามารเกสะพรัมมะเกสัมภาระตมรัญญาปชายาสะเทมนุสวานุสายาอนุตตรังสัมมะสัมโพธิงสัมอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยะยัตโตจะโขเมอิภิกขเวอิเมสุจัต จะโตสุอริยสัจเจสุเอวันติ ภะนิพันภูทวารสรังยะถาภูตังญาณทันสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังวิภเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสหภามิยาปาชายะสเทวมนุสานังอนุตตรังสัมมสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันปันปัญจยาสิงญาณจะปเนเมทัสนังอุทเวอะกุมภาเมวิปุตติอายะมันติตา ชาตินัตถินัตถิธานิบุพะบุพนภโวติอิทธมาโวจะภควาอันตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตอสินังอภินันทุอิมันมิจาปนา เวกายรสมิงพิพัญญากเนอาสัตตโม โกนทัญญะสจจังวิชานังวิตาวรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทธสัตมังสัพพทรังนิโรธธรรมันติปะวันติเตจะภควตาธรรมจักเขกุมกุมมาเทวะสัทธมนุสาวิสุงเอตัมภควันตาภาราณสียังอิสิปนะเตมิขะมิขะมิขะทาเยอนุตตรังธรรมจักขังกวัตติตังอัปปาปฏิวติยังสมเถนะวาพระ พรามะเนนะวาเทวนาวามามามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกเนจิเกนจิวาโรกัสมิสติ กุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมมะราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมะราทาชิกานังเทวนังสัทธังตุมมะ สุตวาตาวาติสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาตาวติติสนังเทวนังสัทธังสุวามยามะเทวาสัทธมุสาเวสุงยามะนังเทวนังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวสัทธามนุสาเวสุง ดุสิตานังเทวนังสัทธังสุตานิมาระตติเทวาสัทธมนุเวเสสุงนิมมาระหิตังเทวาสัทธาสุตวามะปรมิตะสวัตติเทวะสัมมทานุสาเวสุงมรานิมตะนัสติยาเทวนังสัทธังสุตวาพรหมยายาเทวสัทธาวิธาเนสุงเอตัมภควตาภาระนิสายังอิสมตเนมิขเทมิมิขทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวันติทังอปาวิตติยังสัมมเทนะวาพรหมเหนาวาเทวนะวากาเวมาเรนะวาพรหมุมนาวาเกนจิวาโรกัมมิสติอิติหะอิติหะเตนะขะเทนะเตนะมุมุหุตตะเตนะวาวะพรัมมาโลโลกาสัทโธอัปภุคันจิจยัญญาทัสสะโหโลกัตถา สัมกัมปิสัมสปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะพโนจะโอราจะโอรา โอภาโสโลเกปาหุตะโรหสุอติกัมเมเทวนังเทวเทวนุกานังอัตโขอัตวาอุทานังอุทะอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยติอิติหังอาสันอาสันมะโตโกนทัญญะสัจจะอัฏฐาโกนทัญโยเตวะมะนังอโหสิสีติ